สบายดีพี่น้อง ห่างหายบ่ได้ถ่ายคลิปวันหนึ่งจ้า มาพบกันอีกแล้วกับสองจิวบานาเด้อจ้าเด้อ วันนี้บ่ได้ไปใส่พี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้า วันนี้ทำอะไร เราทำอะไรกันวันใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าวันนี้เราจะเฮ็ดอีหยังกินพี่น้องเอ้ย
นางวันใหม่เห็นนอนหน่อย
น้องน้อยอยู่ในผักขี้เหล็กพี่น้อง
นางวันใหม่จับได้เลย
สิออมผักขี้เหล็กต้ม
นอนหน่อยจับได้
เพราะว่าแม่ใหญ่ไปเก็บมาจิ๋วบ่ได้ไปก็เลยบ่ได้ไปถ่ายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปกำลังสะต้มจ้ะ
แม่ยินน้ำมัน
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยจ้าขั้นตอนต้มจ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้า กับบักกับจิบเด้
อันเด้ เบิ่งลูกกำลังสิต้มพี่น้องอุ้ยแม่มีคนแมงสร้าง
เก็บออก
นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง
ว้าว
แมงอันนี้ก็แซ่บเด้อมาขัวกินหาแซ่บคือยังนี่
อุ้ย หนาย่านดิ
นี่ใครเคยกินพี่น้อง แมงสร้าง
แม่ไม่ใช่เขาแม่ไม่ใช่เขาก็โตแม่แล้วเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยดุเลยเบ้อเบ้อเบ้อ
<laughs> พี่ใหม่
อีนะ
โอ้ยใหม่เอ้ยอย่าเกินลายย่านแมงสร้าง
ได้ไหมนี่
นี่พี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวต้มกัน
บัวใจให้เชียวเราแน่บัวใจเชียวเราแน่
ต้มจนจืดผู้ไรพี่น้องประมาณสามน้ำ
บัวใจให้เชียวเราแน่
ประมาณสามน้ำมันจืดแล้วเฮาหยินเลยจังมาอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่ง ทำกันเลยนี่จ้ายอดงามงามยอดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็ก ยอดอ่อนงามงามโอเคพี่น้อง
แม่ แม่
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง เดี๋ยวต้มจืดแล้วเราจังเห็ดเห็ดอ่อมมื้อแรงพี่แหละมื้อแรงพี่แหละพี่น้องเอ้ยจังสิได้อ่อมพอเผื่อมันจืดฮะ
นางมันใหม่กระจุง แม่ แม่ นางวันใหม่จูพายเป็นเด้
อ่ะจู้ให้เบิ่งได้ไหม
อ
ชุดได้ไหม
มันได้เลย
จู้ได้ไหม
มันมันติดแล้ว
อืมพอ ป้าไปหันก่อนพี่น้องเลย อืมพูดพี่น้องกดอก พันหยินจากน้ำได้นี่จะหน่อยจะซิวสิหยินน้ำจ้าต้มผักขี้เหล็กพี่น้อง เด้ ต้มบ่ให้มันจืดแห้งปานใดมันจังแซ่บ เดี๋ยวจะหน่อยจะซิวสิหยินน้ำ นี่พี่น้องหลังจากมันจืดแล้วก็เฮ็ดเป็นปั้นไว้แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะเฮ็ดเป็นปั้นไว้แบบนี้แล้วเราก็ เอามาอ่อมไว้อ่อมหลายมือหลายเทื่อนะพี่น้องนี่เด้ ผักขี้เหล็กสจิวก็สิใส่ถุงยางไว้ใส่ตู้เย็น ใส่ถุงยางแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องนี่เป็นปั่นเป็นปั่นเฮ็ดเป็นปั่นแบบนี้ อันนี้มันต้มจืดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแต่เลืออ่อมมานี่นี่จ้า เดี๋ยวรอถาเบิ่งตอนสจิวอ่อมเด้อจ้าเด้อไก่ก็ได้ไม่ไล่ไก่ในลูก นี่จ้า เอ้ยพี่น้องจ๋า ตำข้าวเบื่อกับมะพริกใส่กันพี่น้องแล้วก็สิเอา ผักขี้เหล็กลงตำน่ะ วิธีอ่อมผักขี้เหล็กของจิ๋วเด้อจ้าพี่น้องอ่อมได้ไดเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหนังจ้ะ หนังสาวจิ๋วต้มแล้ว เดี๋ยวก็สิเอาผักขี้เหล็กมาตำเด้อจ้า อันอ่อมอยู่ลาวน่ะสิตำแหลกเลยพี่น้องเอ้ยตำแหลกบ่คืออ่อม อ้อมอ้อมอันอ้อมขี้เหล็กอยู่ไทยนั่นแม่นเพิ่นตำบ่แหลกเนาะเพิ่นอ้อมเป็นใบ แต่ว่าอันนี้นะแม่นตำ นี่ตำแบบนี้พี่น้อง นี่ ตำจนแหลก คันไผบ่มักแหลกกะบ่ตำก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราต้มมันก็เปื่อยแล้ว บ่มีอันนั้นพี่น้องเอ้ยบ่มีไข่มดแดงคันมีไข่มดแดงนะใส่ไข่มดแดงนำ นี่จ้ะ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเด้ จ้า แล้วก็ใส่หนังนำพี่น้องเด้อ ลงหม้อแล้วจ้า แกงขี้เหล็กบ้านสาวจิ๋วสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นขุ่นๆแบบนี้เด้อจ้ะ บ่ได้แกงเป็นใบแบบคืออยู่ไทยเด้อพี่น้องแกงแกงใบอ่อนมัน เอามาต้มแล้วก็มาตำนี่จ้ะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวคุยจ้าเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นแบบนี้เด้อจ้า เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสาวจิ๋วเอานะเอาอันนะใส่ เดี๋ยวสาวจิ๋วไปเก็บผักอีตูแล้วก็ซอยหัวผักบัวใส่ด้วยจ้าพี่น้อง นี่รอมันเดือดก่อน จ้ะ พี่น้องผักอีตู พอดีแดดส่องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวจิ๋วเฮ็ดกินไว อืมพอดีแดดส่อง ยามแลงพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยหอมเด้ หอมผักนางตู่หวนหวนพี่น้องเอ้ย จืดพี่น้อง ฮะ จืดหน่อยหนึ่งใส่เกลือ แม่งก็แม่ วันศิลแล้วมั้นี่จะคำ วันศิลพี่น้อง เกลือเบิดละ ฮะ อืม ใส่นางงัว อีนั่งก็หิวข้าวบ่ใหม่ มันใหม่ก็หิวข้าวพี่น้อง อืมใช่แบบพี่น้อง แดดส่อง
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกห้อง ยามแรงๆ
เฮ้ยเป็นตัวอย่างเลย
ตุ๊กแกอืมแต่แซ่บพี่น้อง ควันถ่วนถ่วน พอดีแดดส่องเฮ้ย สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยอ่อมขี้เหล็กก็ได้ มันแดดส่อง นี่จ้ะ บ่อยากเห็นปานใดพี่น้องเอ้ยแดดส่อง แดดยามแรง มันไม่บังแดดให้แม่ในโลก <laughs> แดดส่องพี่น้อง นี่มาเริ่มกินกันเด้ออ่อมขี้เหล็กยังมาแรงอยู่ๆจ้า แล้วสุกแล้วอ่อมขี้เหล็กพี่น้องจ้าโอ
ว่าแซ่บ
้ รสใหม่ว่าบ่แซ่บ ซิมมันก็เด้อ
น้องไม่ใส่ตัว
แซ่บพี่น้อง
เอ๊ะ เด็กกินยัง
อืมแซ่บปะอืม
รสชาติเป็นอะไร
ให้มันนังพร้อม
รสชาติเป็นอะไร
แซ่บพี่น้อง
รสยัง
อ่อมขี้เหล็กจ้า
เอาคิดเล็กๆหน่อย
แซ่บอยู่พี่น้อง
จงกินน้ำกัน
สำหรับอ่อมผักขี้เหล็กก็ได้ มื้อแลงพุ่นละสิได้กินพอมื้อนี้ฉันสิเฮ็ดกินไว้ว่าสิ
ที่ยังโดนฝน
พาแม่เขาเมื่อบ้านเมื่อโบซ่ามื้อนี้วันศิลนะพี่น้อง
บุญ
ก็เลยเฮ็ด เฮ็ดกินไว้แน่
ฮันนี่มา
อืมเบิ่งมันใหม่ไปดูลูก
ฮัตมา อยากดู แม่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม อืม แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย อืม โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับการ อ่อมผักขี้เหล็กแบบบ้านๆแบบลาวๆของจิวกะ อย่างเป็น
หายไปแล้
อย่างพี่น้องได้เห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ว
อ่อมใส่หนังหนังงัว
เอาที่ยัง
หนังงัวแบบบริจี้เด้หนังงัวเผาอะไรพี่น้อง ก็แซ่บอยู่บ่มีแต่ไข่หมูแดงบ่ได้ใส่ไข่หมูแดงปกติมันต้องมีไข่หมูแดงแล้วก็มีหอยจูบน้ำพี่น้องมันจะแซ่บ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เนาะจิวก็ขอขอบใจเด้อทุกแรงบันดาลใจทุกกำลังใจที่เขามาเบิ่งมาชมช่องจิวบานาเด้อพี่น้องเด้อขอให้ร่ำให้รวยให้หั่งมีมีปังๆเด้อจ้าเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อแล้วก็สุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิวบรรณาในเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายน้องกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมือขึ้นมา
ยังวันใหม่
บ๊ายบาย <laughs>